แม่นบ่
ตอนเพิ่นสิเป็นนักหาก็ได้9 ปีนี่แหละ
โอ
หั้นเดะ
9
้
เพราะ
ปี
9 ปีเลย
ว่า อันเคยจำได้อยู่เพราะว่าแต่คราวอันนางอยู่เรือนพ่อเนาะ
อืม โดย โดย
อันนี้หาแบบว่าตอนนั้นเพิ่นกำลังเริ่มเด้ตอนน่ะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นสิมักไปคือทางอันน้องเต้าแต่ว่าเพิ่
โดย
แต่ตอนนั้นเพิ่นบ่ได้เป็นน่ะเนาะ
นเว้าอยู่ค่ะแต่ว่าเพิ่นแม่น
แม่น
แบบเป็นคนมักไปเนาะแต่เว้า
โดย
ตอนนั้นเพิ่นไปหามักไปหาห้องเพลงเนาะตอนนั้นเนาะ
ปากอยู่ค่ะแต่เป็นคนมักไป
โดย
แม่น
เล็บมือเล็บตีนเพิ่นก็คือบ่ตัดให้เพิ่นเนาะ
อ่ะ บ่ให้ตัด
บ่ให้ตัด
ย่างเบิ่ง ย่างเพิ่นเบิ่ง
อืม
ย่าง ลองย่างเบิ่ง
โอ้
เบ
แบบนั้นเนาะ
เอ็นจ้องมา
อื
ฮะ
ม
โอ้แม่สิประคองแบบนี้
ย่าง
โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อเนาะว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่า พบพ้อกันมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เข้า มาเยี่ยมมาหาทาง น้องสาเพิ่นเนาะ ก็เห็นหลายๆคู่หลายคนเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ว่าได้เข้ามาถ่ายทำน้องเพิ่น แต่ก่อนก็ เคยเห็นเพิ่นอยู่เนาะแล้วก็คนบ้านเดียวกัน แต่ก่อนก็ คันสิเว้าเรื่องเรียนนี่ก็ ผู้หนึ่งป.2ผู้หนึ่งป.1อิหยังประมาณนี้แหละเลื่อนกันลำปีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เคยรู้จักเพิ่นอยู่แต่ก่อนก็เนาะ บัดนี้หลายฟ้าหลายปีก็บ่ได้พบได้พ้อกันเนาะพ่อแม่พี่น้องคือว่าและต่างคนก็ต่างไปไผไปลาวเวียกงานของไผของลาวเนาะทางเราก็ได้เบิ่งคลิป หลายอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่าหลายคู่หลายคนที่เอามาถ่ายทำเนาะก็บ่คิดว่าอาการ น้องเพิ่นสิแรงขนาดนี้เนาะเพราะว่าแต่ก่อนทางสาวมุกดาฮู้มาก็ ธรรมดาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เพิ่นก็ เว้าอยู่ปากได้อยู่เนาะคล้ายๆแบบ น้องมะนาวค่ะแต่ว่าเพิ่นสิไปตลอดเลยเนาะแต่อันนี้เรามาเห็นคลิปแล้วก็ ป๊าถือว่าหนักอยู่ว่าซั่นเนาะบ่ค่อยปากบ่ค่อยเว้าว่าซั่น คันสิว่าแล้วก็เราบ่ได้เจอกับเพิ่นนี่ก็โอ้จักสิว่าจักปีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย6-7 ปีหรือว่า5-6 ปีหยังก็ว่าได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะพอทางสาวมุกดาก็ไปไทยพอฮู้เพิ่นก็ตั้งแต่คราวอยู่ เฮือนนำพ่อเนาะตั้งแต่อยู่บ้านใต้เพิ่นก็เป็นคนบ้านใต้เนาะวันนี้ทางสาวมุกดาก็ย้ายขึ้นไปอยู่บ้านเหนือแล้วก็ไปไทยก็บ่ได้ค่อยได้พบได้เห็นเพิ่นก็คิดว่าอาการน้องเพิ่นดีขึ้นเนาะ มื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ได้เข้ามาเยี่ยมมาหามาแวะเนาะ ก็มีทั้ง FC หรือว่า ผู้ใหญ่เพิ่น ก็ว่าได้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ อยากให้มาเยี่ยมมายามเบิ่งอาการน้องเพิ่นว่าซั่นเนาะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมมาหาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้าก่อนอื่นเดี๋ยว เข้าไปเบิ่งไปชมกันก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็เป็นคนบ้านเดียวกันกับสาวมุกดานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหักบ่ค่อยได้มาเนาะเพราะทางเฮาก็ไปพุ่นไปพี่แน่แต่ว่าเพิ่นก็อยู่ไร่อยู่นาว่าซั่น สงสัยเพิ่นนอนนาประจำเลยไปจักเบิ่งเพิ่นนี่เนาะ ไปบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเถียงไร่เถียงนาเพิ่นเกือบจำทางบ่ได้ <laughs> ต้องว่าจักปีเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ได้มาเส้นนี้เนาะแล้วก็ทางนานี่ก็บ่ค่อยได้มาเนาะมันเป็นคนละมุมของทางนาสาวมุกดาโอ้ทางมาทาเพิ่นสบายดีเด้อ เนี่ยไปฮักหัวฮักแคเพิ่นเลยเจ้านี่อยู่ซื่อๆแน่บ่เป็นบ่
โดยสำบายดีโดย อ่า
<laughs> เจ้าเคยมาอยู่บ่บ่ทา
ข้อยเคยมาตั้งแต่สมุกเลย
ฮะ
ตั้งแต่คราวน้อยๆตั้งแต่น้อยๆพุ่นแหละเพราะว่า
เจ้าผู้สาวเก่าบ่จักนี่
อันนี้นะ โอ้สมุกแต่ก่อนกะ
<laughs> แม่นบ่ ฮะ
ข้อยสิเว้านะแต่ก่อนนะ
ไหน
แต่เพิ่นเป็นสาวเนาะบ่าวถาก็เป็นว่าวหรือว่ายังน้อยนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ๆโดย อืม
เคยมาเพิ่นได้สมุกเอ้ย
โอ้แม่นดีบ่ทา
แต่ก่อน เอ้าแต่ก่อนเพิ่นยังน้อยนะสมุก
<laughs> อ
ตั้งแต่ตะกี้นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ื ม
หรือว่าเคยไปดินเพิ่นอยู่
โดย แต่ข้อยเบิ่งนี่นางนี่อาจจะรุ่นราวคราวเดียวกับเจ้าเนาะ
นี่ก็สิประมาณนี้แหละสมุกเว้ยแต่ก็เพิ่นก็สิเป็นน้องหน่อยหนึ่งหั้นนะ
แม่นบ่ อืม น้องบ่หรือว่ารุ่นเดียวกับข้อยจักข้อยเบิ่งนี่เนาะ 24 25 นี่จักนี่
เนาะ แม่นๆน้องประมาณน้องปีหนึ่งหรือว่า 2 ปีประมาณนี้
อื มอื
โดย
มแสดงว่าเคยมาหลิ้นมาลมได้ไสเนาะ
แม่นแต่ก่อน
ให้เบิ่งดูรื้อฟื้นความเก่าดูจำได้อยู่จักว่ารับปากได้อยู่
<laughs> โดยโดยไปสามมุกไป
อ่ะโอเคซะเนาะพ่อแม่พี่น้องไปบ่ทาถือเอาในเด้อนมในกระตารถน่ะเนาะไปถือเข้าไปฝากไปต้อนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย โดยโดย
มากับบ่าวทาแล้วก็ปู๊สาวนวลเนาะ อึ๊บ
นอนหน้าพ่อแม่พี่น้อง
อยู่ไร่อยู่นาอยู่บ่เนาะมาแบบสุโรดสลาดได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีคนอยู่เถียงไร่เถียงนาอยู่บ่นี่เนาะ มิดสมอยผู้ทางสาวนวลเพิ่นสบายดีเด้อสาวนวล
โดยสบาย
<laughs> เจ้าคือลึกลับลับลือแท้
สบายดีสบาย
โดย
แต่ละมันกัน
อ้าวคือเงียบคือเหงาแท้มีคนอยู่เถียงอยู่บ่เนาะ
อยู่บ่เนาะ
มีอยู่เหรอ <laughs> เด้อบ่ทาเด้อค่อยขึ้นก่อนขออนุญาตขึ้นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย มาสมุก ก่อนเนาะ เอาข้างนอกก็นอนบ่เนาะ
เมื่อยนั่งลมลอยเนาะ
ค่ะ เอ้า
อ๋อโดยโดย
ป้านอนหน้าเป็นประจำเลยบ่นี่ยาย
โดย
ผู้อาสบายดีเด้
อืมโดย
อ
สบายดี
เอ้านอนละบัดนี้
โอ้ยอยากเลย เมื่อยนั่งนั่งไปน้ำมันหลายลมลง
โอ้ พากันนอนหน้าประจำเลยบ่นี่นะ
โดย
โอ้เบิ่งดูอะให้ทางยายนิบไม้ให้นี่ อึ๊บ อืม
ลุกขึ้นนั่งมัน
ลุกมาเบิ่งอยู่หาเนาะ
หน้ามึงตาด
โดย
ลุกขึ้นนั่งมัน
ู
เป็นจังไดเด้เนาะ
อืม
โดย
แม่ก็สิบ่แพ้แหละแม่ก็
เออใหญ่
ปิดหน้ามาพี่ได้บ่
มันก็โหบหลายเนาะ
โอ้ยน่าไป
กินหนาพี่อยู่เนาะ
อื
เออ
ม ใครนี่แหละบ่ล่ะ
ว่า
โดย
โดย
ครั้งแรก
ใครนี่แหละบ่
ครั้งแรกที่ว่าได้เข้ามาเนาะ
อืม
ใช่
โดย
บัดเวลา
ปินมาพี่เออ
มัน
ปิดมาพี่อยู่เนาะ
อืม
เวลาบ่ขึ้นก็ พอมื่นหูมื่นตาอยู่
อืม
โดยเพิ่นปากบ่ได้บ่อันนี้แม่นี่
จักไหลบ่ไหลแล้วบ่ปากเนาะ
บ่ปากเลย
เอาแตะกี้ซาฮู้มาเพิ่นก็คล้ายๆแบบอาการคือน้องเต้าเด้
ปาก
โอ
เพิ่นเว้าได้ค่ะแต่เพิ่นมักคนมักไปเนาะ
้
โดย
แล้วบัดนี้อันหลังจากนั้นคือว่าปากบ่ได้ค่ะยาย
นี่
แม่นแต่กี้คือรู้สึกว่าเพิ่นปากเพิ่นลมปกติ
ปากตะกี้น่ะเก่งปากนะ
อืม
แต่ก่อนนะ
เอาบ่ปากมาบ่ได้บ่เป็นแบบบ่เว้าบ่หยังมาได้จักปีได้ซะนี่
เว้าเก่ง ได้2 ปีแล้ว
อืม
อืม
หรือว่า2 ปีแล้วเนาะ
โดย
เวลาเราเว้ากับเพิ่นเด้เพิ่นเข้าใจอยู่บ่
จักเข้าใจบ่เข้าใจหั้นนะ คนบ่ปากเนาะเฮาก็
เออ
ก็ได้ยินอยู่เนาะหูเพิ่นเนาะ
สิได้ยินอยู่เฮาเว้าก็งวกใส่อยู่
เบิ่งดูสิเอิ้นลองเอิ้นเลยซา ซา เออเพิ่นบ่ได้ยินไปจักเองเนาะ เพิ่นอายบ่ฮึแบบซี้บ่เวลาอันนั้นมาเพิ่นคือหันข้างใส่
อืม
ซี้แล้วมีแต่หันข้าง
เออ
แบบนี้บ่เพิ่นมาก็
คำไผนั่นก็ออยมาทางนี้ออยมาจะเห็นหน้าเพิ่น
อืมอวยมาดูซั้น
โดย
อวยได้บ่
โอ้ยโอ้ยมาอยู่หาเนาะ
บ่โอ้ยเชื่องหน้าตัวเอง
โอ้เชื่องน่ะ
โอ้
ปินมาพี่
เพิ่นอายบ่เนาะเป็นแบบนี้เนาะ
บ่รู้จังว่า
<laughs>
ที่แรกน่ะเพิ่นเป็นแบบใดอันนี้น่ะ
เนาะ
ก็ไปสาเหตุหั้นนะ
แม่น
แต่แรกเพิ่นก็ ตกเฮือนแต่ยังน้อย
โอ
อื้ ม
ตกเฮือน
ตกเฮือนพอดีดื้อเด้ไล่กันหยอกกันก็ตกเฮือน
อื ม
โดยโดย
ตกแล้วเพิ่นสิเอาหัวลงก่อน
อืม
อืมแบบ ผิดเส้นบ่เนาะเส้นผิดบ่เนาะ
จักจังว่า
บ่แต่ว่ารู้สึกว่าเพิ่นเพิ่งจะมาเป็นหนักนี่ หว่าง10ปีคืนหลังนี่จักเบิ่งนี่เนาะ แม่นบ่
ตอนเพิ่นสิเป็นนักหาก็ได้9 ปีนี่แหละ
โอ
หั้นเดะ
9
้
เพราะ
ปี
9 ปีเลย
ว่า อันเคยจำได้อยู่เพราะว่าแต่คราวอันนางอยู่เรือนพ่อเนาะ
โดย โดย
อันนี้ค่ะแบบว่าตอนนั้นเพิ่นกำลังเริ่มเด้ตอนน่ะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นสิมักไปคือทางอันน้องเต้าแต่
แต่
โดย
ว่าเพิ่นเว้าอยู่ค่ะแต่ว่าเพิ่นแม่น
ตอนนั้นเพิ่นบ่ได้เป็นหยังเนาะ แม่น
แบบเป็นคนมักไปเนาะแต่เว้า
โดย
ตอนนั้นเพิ่นไปหามักไปหาห้องเพลงเนาะตอนนั้นเนาะ
ปากอยู่ค่ะแต่เป็นคนมักไป
โดย
แม่น <laughs> สาวปาก
อืม
แม่
ทางหั้นเด้บ่เพลงเพิ่น
แม่น
บ่ได้อยู่แม่น่ะ
จื่ออยู่บ่
<laughs> อ
น
น้อื
ม
ำไปกลางคืนก็นำ
อืม
อืม
กลางเว้นก็นำแม่น่ะ
เออ
อืม
ตอนนั้นน่ะ บ่อยู่
อันว่าบ่ได้เห็นเพิ่นแต่โดนคิดว่าอาการ
โดย
แล้วเพิ่นกลับมาหนักๆตอนเพิ่นบ่ปากนี่
เพิ่นดีขึ้นบัด
โดย
เพิ่นเริ่มต้นจากหยังซะ จากเพิ่นแต่ก่อนไปหาห้องเพลงแล้วไป ย่างไปเรื่อยๆนะแม่
อืม
ไป จักสิว่าแนวใด
แบบเป็นแบบค่อยซึมมาเรื่อยๆแบบนี้บ่
โดย
ชึมก็คือพอปากคนเดียวใช่ได้บ่คือเป็นจังได
แบบว่าสิหนัก แบบแต่สิหนักเข้าหนักเข้าหั้นนะ
โอ้
แบบสิบ่ แบบบ่รู้จักหยังนะ
เออๆได้กินหือกินยาอยู่บ่ซะนี่
บ่ได้กินเดี๋ยวนี้นะป้าได้2 ปีแล้วป้ายาข้าบ่ปากแล้ว
โอ้
ป้ายาซึมมาได้บ่อยากปากเลยนี่
เป็นนำค่าป้ายานี่จักยาย
ป้ายา จักแล้ว
เนาะ
กิน มันก็บ่มีเงินมีคำไปเอาเนาะไปเอาจนว่าฮอด
เออ
หลายปีแล้วบ่มีเงินเบิดเงินเบิดคำไปแล้ว
ไป ต่ออันใช้โรงหมอใกล้ๆเรานี่บ่
ห้องหมอสวรรค์แล้ว
เออเอาแต่ละเทื่อน่ะเบิดเทื่อเท่าใดน่ะ
โดย
ไปแต่ละเทื่อนั่น เอ้า มันบ่ต่ำแน่เนาะเทื่อ
อืม
3,000 4,000 บาทไปเอาแต่ละเทื่อนะ
อื
อื
ม
มโดยโดย
ก็ตามบ้านนอกของนาเราก็เนาะงบอิหยังหาเงินหาคำมันก็ลำบากแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปเอายามาให้กินก็
อืม
บัดเวลาเขาลงไปยืนก็ เทื่อพันเทื่อ2,000
อ
อื
เอามาให้กินนะ
ื ม
มโดยโดย
เดือนหนึ่ง เบิดลงไปเอาอีก
อันนี้หั้นเพิ่นอยู่แต่เทิงเถียงบ่นี่น่ะ
ตัวเถียง
อยู่ตารางบ่ได้ลงบ่
บ่ลง
ลงบ่ได้บ่เพิ่นย่างได้อยู่บ่นี่
บ่ได้ได้ย่างนะ
โอ
อืม
เพื่อโจ้มลุกโจมนั่ง
ไปใส่มาใส่ก็ได้โจมเลยเนาะ
โจมลุกขึ้น โดย
เวลาแบบเข้าห้องน้ำห้องในได้ซะนี่
ห้องน้ำห้องในก็บ่ได้ไปแล้ว
แบบว่า แม่บัวระบัดเองหมดเลย
เบิดเลย
โอ
ตอน้นี้มาแต่เพิ่นขึ้นมาแต่เพิ่นเหนียว กระโจมเพิ่นลุกไปอาบน้ำ
อืมแบบ
อาบน้ำมัน
กินข้าวกินน้ำได้ซะยาย
กินข้าวกินน้ำก็
ป้อนเพิ่นบ่
บ่ได้ป้อนกินเอง
เออใช่บ่ทาเบิ่งดูใช้นมน่ะเอามาเบิ่งดู
กินได้อยู่ข้าวนะ
อืม
เดี๋ยวให้น้องเพิ่นแกะให้น้องเพิ่นกินดูเบิ่งดูค่ะ
ได้ไปปัวรักษาอยู่บ่
โดย
บ่ได้ปัวเดี๋ยวนี้นะ
เบิ่ง
บ่ได้ปัว
อยู่ซื่อเดี๋ยวนี้นะ
ตะกี้ปัวอยู่แม่นบ่
ปัว
อืม
โอ
ทางแม่ซื้ออันน่ะนมมาฝากเพิ่น
้
อืม
นี่
ลองแกะให้เพิ่นกินมาเบิ่งดูค่ะ
ขอบอกขอบใจ
โดย ป้าเพิ่นกินเพิ่นได้กินอยู่บ่
ใจหลายมีของฝาก
เพิ่นกินอยู่บ่เวลาเราอั่นมาหลายคน
ป้าเพิ่นกินกิน
บ่กิน
บ่กินติแต่คันมีแต่เพิ่นน่ะกินบ่
บ่ กินเองบ่ได้
เออ
เฒ่าเฮิงพุ่นนะบัดอยากพุ่นแล้ว
โดย
บ่อยากก็
อันนี้ค่ะคนที่เท่าใดนะลูกนี่
ตั้งไว้ ฮะ
คนที่เท่าใดนะ
ผู้ที่เท่าไหร่นะ
ลูกสาวหล้าบ่
สุดท้าย สุดท้าย
โอ้สาวหล้าซ้ำเนาะ
อืม
ความเป็นจริงเพิ่นบ่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่ได้บ่ท่าเอ้ยเพิ่นผู้งามได้แต่กี้เนาะ
แม่นๆแม่น
อืม
แบบเสียเส้นเสียเอ็นเนาะเพิ่นเนาะ
แม่น
อืม
คือได้ยินว่าเบิ่งในคลิปเพิ่นว่าเพิ่นคบแขนคบมือเจ้าของบ่
ครบนี่
มุนมึนบ่ในสมุก
ตีนมือ
อ๋
เพิ่นแบบ
น่ะแขนกะ
อ
คบแบบแขนเจ้าของหั้นนะ
กัดแขนตัวเอง
กัดแขนตัวเองหมุนเบิดนะ
อืม
คันได้กัดแต่ก็ คาบติมือตัวเองก็สั่นดิ้นเข้า
เออ
บัดกัดน่ะคือสิบ่เจ็บบ่หยัง
แบบว่าคันสิเอาออกก็ออกบ่ได้นะเนาะแบบว่ามันแข็งเลยเด้
สิแม่น
โอ
แข็งบัดนี้เราแบบบ่มีสติแบบว่าจะดึงแขนออกหั้นนะ
้ อยู่กันจักคนซะอยู่เถียงไร่เถียงนานี่
เถียงนาก็อยู่ เขาอยู่เฮือนเด็กน้อยมีเด็กน้อยอยู่เบิดทุกคนแหล้วบัดเขามาเขาเมื่อนะ
อืม
โอ
6 คน
้โอ้
อันนี้แสดงว่านอนนาประจำเลยเด้เนาะ
อืม
โดย
โดยหรือว่าบ่ได้เข้าเมือบ้านเนาะ
พ่อกับแม่ก็อยู่นาซุมพวก
เออ
ลูกหั้นก็เมือนอนเฮือน
อ
หืลาน
ม
โดย นอนนานี่ได้จักปีแล้วก็แม่
โอ้ยก็แต่เป็นแล้ว
พามานอนนาตลอดเลย
โดย
อื
ก็แต่8-9
ม
ปีพู้น มานอนอยู่นานี่ บัดเมื่อนอนเฮือน
อ
อืมื
ม
เป็นน้ำเป็นในกินอยู่ไสเด้น่ะ
ไปเอาน้ำฉ่างพุ่นแหละ
โอ้น้ำสร้าง
อืม
ไปแก่เอาน้ำฉ่าง
โอ
โด้ยโดย เราไปแก้คำสั่งเนาะ
ว้านอนนาบ่หนาวบ่ใช้ผ้าห่มผ้าห่มเพิ่นเบิดส่ำนี้บ่
ผ้าห่มผ้าห้องก็ซี้ละผ้าห่มผ้าห้องก็
<laughs>
มื้อนู้นไปนั่นแหละ
อื ม อาบน้ำอาบในได้สะอาบให้เพิ่นอยู่เทิงพี่บ่
โดยอาบอยู่ชานดึงลงชานโจมลง
โอ
อืม
ลงชาน้พุ่นแหละ
อืม
โดยโดย
โอ้เพิ่นก็บ่ปิดหน้ามาให้เบิ่งซ้ำเนาะ
อืมอายบ่ล่ะอายเฮียงอะนะ
ปิ่นมาพี่
อายุเพิ่นจักปีแล้วนี่
25
อืมปิ่นมาพี่
อืม25 ปีเลย
เดียวเดียว
<laughs>
กินมาพี่ดูอีกล่ะ
เดียวไป เดียวไปเดียวไป
กินมาพี่
เออ
เบิ่งหน้า <laughs> อายหยังอะนะบ่อายก็อย่าล่ะเอ้ย
เดียวไป
เนาะ
อื
เออเพิ่นอายเนาะ
ม
อืม เรือเพิ่นอายเนาะ
อืม
ก่อนที่เป็นที่แรกนี่มีแต่ว่าตกเถียงซื่อๆบ่
ตกเฮือนมาตกเถียงตกเฮือน
ตกเฮือน โอ
อืม้
มันก็ได้เชื่อมมาเลยเนี่ย
โอ
อืมเตรีย้มสภาพมาเลย
แบบว่าจากชะลึงชะลิงไปได้แต่น้อยก็
โอ
ใหญ่มาโดด้ เป็นไปแล้วบัดนี้
อืม
มือเพิ่นแบบนั่นตลอดเนาะสมุกเนาะ
โดย
โดย
อืมโดย
โอ้ยตากระบากกระบอแล้วเนาะ
แบบซับแบบหยังเนาะตามเส้นตามเอ็นคือว่าแหละ
อืม เรือแต่น้อยๆที่เพิ่นก็บ่ได้เป็นหยังในสาวนวลนี่ตะกี้เนาะ
บ่
แม่นเพิ่น
แม่น
เป็น
ก็คนปกติเฮานี่แหละสาวนวลเอ้ย
คนปกติหรือว่านั่นตั้งแต่บ่ตายังน้อยๆพ่อแม่พี่น้องกันแต่ก่อนก็
โดย โดย
เพิ่นก็ตุ้ยพี่กว่านี้ได้เนาะ
แม่นตุ้ยพี่หรือว่าอวบตะกี้น่ะ
แม่นอวบกว่านี้
อืม
ทางบ่ตาก็แต่
ก็โตเพิ่นน่ะที่เป็นอุชุยแล้วตะกี้น่ะ
ก่อนเนาะ
แม่นสาวอวบ
อืม
แบบหุ่นเต็มหั้นนะพอดีงาม
อืม
ทางบ่ตาเคยมาดินเพิ่นอยู่เด้สาวนวลเด้
เบิ่งจะว่าสาวนวล
บ่
ตั้งแต่ยังน้อยๆนะ
อ้าว
แต่
<laughs>
ว่าทา
คราวแต่ ยังน้อยๆ
อื
ประมาณ 10
ม
<laughs>
ปีเนี่ย
เอ
ตอนนั้นแหละตอน
สาวนวลเด้
อ
เพิ่นไล่หยอกกันแล้วตกเฮือนก็
อื
อ๋อ
ม
แต่น้อยก็รู้จักหยังเบิดอยู่ไปโรงเรียนน่ะ
ประมาณ 10 ปีเนี่ยแต่ก่อนนะ
โดยโดย
เพราะว่าแถวนั้นแถวเรือนเพิ่นผู้สาวหลายเด้
อื
โดย
หลายหมู่นั่นนะ
ม
แต่ก็มีหลายคนเนาะบ่มีเท่าน้องเพิ่นเนี่ยเนาะ
ก็ขออนุญาตถามทางแม่เนาะหลัง
มีประมาณ 4-5 คน
เด้อ
จากที่ว่าตกเฮือนแล้วก็บ่ได้มีอันแนวใดแบบมีคนตีคนหยังบ่
ก็บ่ได้ตีตกเฮือนแล้วก็ มันสิเอาหัวลงก่อนเด้เนาะ บัดนี้มันฮากบัดนี้
อืม
เอาไปโรงหมอแล้วมันฮากข้าวบ่ได้กิน
ว่าอย่ามีผู้ใหญ่ผู้หยังเพิ่นพอได้เผื่ออยากช่วยอยากหยังเนาะอยากรู้
เพิ่นฮาก
โดย
เหตุการณ์เกิดขึ้นว่ามันเป็นนำหยัง
มีแต่ ฮากตอนนั้นน่ะตอนเพิ่นตกเฮือนน่ะ
อ๋อ เออ
พอดี 7มื้อจั่งได้กินข้าวนะ
อืม อ
อืืม
ม
7 มื้อจึงได้กินข้าวเนาะ
โดย มันก็กระตุกกระเทือนไปหันบ่นี่ใดนะก็บ่ฮู้
อืม โดย
อืม
ตามเส้นตามเอ็นเนาะ
กินข้าวบ่ได้กินลงไปแล้วก็ฮากออก
แล้วเพิ่นเคยทำร้ายร่างกายพ่อแม่บ่ซั้นเวลาช่วงเพิ่นเป็นนี่นะ
บ่ ได้เฮ็ดกับพ่อแม่แต่ตอนเพิ่นเป็นชีวิตนั่นฮ้ายอยู่ฮ้ายแม่ฮ้ายแม่ไปนำเพิ่นเด้เพิ่นให้ไปนำเพิ่นื
โอ้ อ ม
ตอนชีวิตเดี๋ยวนี้บ่จักเลย
อืม
ทำลายแต่เจ้าของเอง
คือเดี๋ยว นี้บ่แจ้งหยังเลยเดี๋ยวนี้น่ะ
บ่จัก
อื
เพราะว่าคืออั่นเราบ่ไปนำก็เป็นห่วงเดะเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้หญิงเนาะ
ม
โดย
ไปค่ำมามืดไปดึกไปดื่นไปพู้นไปพี้ผัดย้านหั้นนะพ่อแม่พี่น้องก็
ตอนนั้นน่ะเพิ่นฮ้ายตอนนั้นน่ะ
ไปนำเนาะ
อืม
อืม
ค่ะเป็นนักนะไปชนหยังแล้วบ่ได้จักหยังเลยเดี๋ยวนี้
อืมมาหนักสุดๆนี่คือ2
หรือว่า
ปีที่แล้วนี่บ่
2 ปีนี่แหละ
แต่ก่อนหั้นคือปากอยู่แม่นบ่
แต่ก่อนก็ปากอยู่เว้าอยู่อยากกินนี่กินหันก็ถามอยู่
เออ
อืม
อื ม
วันนี้บ่ถามเลยอยากหยังก็บ่ได้รู้จัก
อืม
ก็มีแนวอยู่แนวกินเขาก็ไว้นำมันแหละบัดเพิ่นไปหากินเอง
หากินเองบ่ โอ้
จักคือกันว่าเพิ่นหากินเองอะ
บัดลุกขึ้นไปก็ลูกลงเข่งไปนะบัดสินั่ง
โอ้ย่างนะ
ก็ตึ้มลงแล้ว
ตั้งเพิ่นเว้าบ่
โอ้
กินข้าว
ได้หรือว่าบ่อยากเว้าหรือว่าแนวใด
บ่ฮู้
โอ้
อยู่นำอยู่กับแม่สองคนก็บ่ได้เว้าบ่
บ่รู้จักเลย
บ่เว้านะ
อื
เพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นก็แม่บ่ได้ยินบ่ที่แบบเพิ่นร้องเพิ่นเว้าอิหยังแม่ออกแม่
ม
อยู่ผู้เดียวก็ได้ยินแต่เสียงชัดแหล้ว
แม่นผู้เดียว
โอ้สัตว์แป้น
ชัดแป้นชัดไม้แล้วตึ้มนะเฮาขึ้นมา
อื
นะเฮาลงลิ้นตารางมันยัง
ม
อาจสิบอกว่ามาหาเฮาแน่ซี้ซั้นนะเนาะ
เฮาก็บ่ฮู้
<laughs> อย่าว่าส่งสัญญาณบอกพ่อกับแม่เนาะ
อืม
ว่าเพิ่นสิกินข้าว
อืม
อืม
คำชัดนี่หันดังตึ้มตึ้มแล้วก็ลุกหากินข้าวแล้วบัด
โอ้
ฉลงเฉ่งเฉ่งมาได้ไปพุ่นแล้ววัง
พาอั่น
คันไปก็คือสิไปบ่เที่ยงเนาะ
ข้าว บ่เที่ยง
พาเพิ่นย่างเนาะเบิ่งได้บ่นี่แม่เอาหน่อยหนึ่งก็ได้ลองเบิ่งนะได้บ่
ลุก
ได้ไหมได้อยู่
มันสิย่างเที่ยงแบบใดเด้
ตึ้มแล้วเติมลุกแล้ว
ต้อง
ลองเบิ่งดูค่ะ
ต้อง
อะลุก
โอ
พอเพิ่นเนาะ
ลุกย่าง้เพิ่น
แบบนักโตนะเนาะ
อืม
อืม
ย่างเพิ่นเบิ่งเด้อ
เบิ่ง
อันอย่างมันเบิ่งนิดหน่อยหนึ่งเนาะโดย
ลุกขึ้น
อื
แม่ก็บ่แพ้ได้แม่ก็
ม
โดยโดย
ใส่ลองให้เพิ่นไปเองได้บ่
เล็บมือเล็บตีนเพิ่นก็คือบ่ตัดให้เพิ่นเนาะ
บ่ให้ตัด
บ่ให้ตัด
ย่างเบิ่ง ย่างเพิ่นเบิ่ง
อืม
ย่าง ลองย่างเบิ่ง
แบบยาว
โอ้ แบบนั้นเนาะ
เอ็นจ้องมา
อื
ฮะ
มโดย
โอ้แม่สิประคองแบบนี้
ย่าง
อืม
ย่างมา
โอ้ประคองไปแบบนี้เลยเนาะ
เอาง่ายๆคือเส้นเอ็นเพิ่นบ่นั่น
อืม
อืม
ฮะเพิ่นก็จึ้งได้อยู่เนาะ
เฮ้ เพิ่นครึ่งได้อยู่เด้เนาะ
ครึ่งได้
เออ
เนาะ
คำเฮาไปน้อยหนึ่งก็ครึ่งได้อยู่
หวาน ตากระบาบกระบ่แล้วเนาะ
เนาะเนาะ
เออเอา
เพิ่นอยากล้มบ่คำเพิ่นยืนนอน
อ่านั่งลงนั่งลงน่ะ
โอ้ยเห็นเบิ่ง
โอ้ยโอ้ยมาพี่บัดนี้
โอ้ยนะเห็นเบิ่ง
เดี๋ยวเพิ่นล้มนะ ที่สิล้มครับ
อืม
บัดสินั่งก็บ่ได้คอยแล้วน่ะ
เออเอาเพิ่นมานั่งก็ได้ยะ
อืม
แบบนักตนนักโตนะเนาะ
เออ
อายุเราบ่ระบาด
นั่งลงมันนี่นั่งลง
อืมนั่งลงจำได้อยู่บ่นี่ฮะ
นั่ง นั่งลงนั่ง
เคย
<laughs>
นั่ง
เห็นหน้าอยู่บ่ติ
เออ
อืม
บัดนั่งก็สิงอนั่งอีก
โอ
ก็ได้ยืนเลย
้ บ่แบบว่าคล้ายๆแบบว่า
เพิ่นก็ยืนเที่ยงอยู่เนาะ
พี่เดียวมาหา
อืมหน่อยๆอืม
โอ้
จะค่ายเมื่อยเนาะเพิ่นเนาะ
นั่งดีๆ
ปินมาพี่เหรอวะ
พี่โอ้ยพี่ดุโอ้ย
เพิ่นมีแต่แบบเดียวไปทางอื่นเนาะ
โอ้ยหนาว
<laughs> อืมจำได้อยู่บ่นี่ฮะ
โดย จักอยู่บ่เนาะ
<laughs>
ไผนี่ติ
จักอยู่บ่
อืม จักอยู่บ่
จำได้อยู่บ่นี่ ฮะ
ถามนะแม่ เอ้ยเป็นไผฉันได้ถามอยู่
<laughs> ลองเว้าดูหั่น
ถามอยู่
<laughs>
ถามมันคืนอยู่
เออ
เอ้ยเป็นไผถามอยู่
อืม รู้สึกเบิ่งลักษณะนี่เพิ่นอยากเว้าอยู่หั้นแต่เว้าบ่ออกเนาะเบิ่งนี่เนาะ
อืมแม่นๆ
คือสิมีหยังเนาะสมมุติแบบค่าจังเนาะ
แม่น
หรือว่ามีแนวเฮ็ดแนวหยังเพิ่นบ่หรือว่าแนวใดทางแม่ได้ไปหาไปเบิ่งแล้วบ่
ไปไล่ยามไล่หม้อหยังเบิ่งอยู่บ่
โอ้ยเมื่อยไปแล้ว
อืมเพิ่นก็ว่าบ่
อืม
เมื่อยแล้ว
มีหยังบ่
เพิ่นก็ว่าผีพ่อผีแม่มันยังสั่งเฮ็ดจังไดนี่หันเฮาก็เฮ็ดเบิดเลย
โอ
ทุกอย่าง
คือเก่า
้
เลยคือเก่า
อืม
อืม
แล้วอันแบบไปหาหมอได้ซะเพิ่นว่าหยังซะแต่กี้น่ะ
ประสาท
ประ
เพิ่นว่าประสาทร้อน
ประสาทหลอน
โดย
อืม
อืม
คล้ายๆแบบว่าอันนี้หั้นแบบว่าเราบ่ค่อยจำติจำไตกับเลาและเลาบ่ค่อยมักย่างคันแบบซี้เราต้องฝึกเลาย่างตลอดเดะ
โดย
แบบมันจั่งแบบยืดเส้นยืดสายหั้นนะคลายเส้นหั้นเดะ
ก็เอายานวด
คันคือว่าเราปะเลาแบบอยู่แต่เลาที่อยู่ไปเลยซี้น่ะเส้นเอ็นแฮ่งสิจ่องเข้าได้เดะหั้นน่ะ
จองบ้านหน้าตอนนักเขาเนาะ
ก็นี่เอาเฮาก็เอายาเขียวธรรมดานะเฮาดีดอยู่
อ
ดีดอยู่กับน้องมันยัง
ื ม
หากก็เป็นค่ามันหนาวบางลมบางนี่แหละย่างบ่ได้นะ
โอ
ตอนนั้นย่างได้อ้ยู่
ย่างได้อยู่บ่ตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นย่างได้ตอนมันเด็กบาง
อืม โดย
ค่ามันหนาววังมันดมมาเด้
เส้นมันจางบ่มันหนาวเนาะ
เดี๋ยวลุกบ่ได้บัดนี้
หากนมาย่างบ่ได้เบิ่งหนึงนี่
บัดนี้ หากะสิลุกได้ตอนนั้นยังลุกบ่ได้ตอนน่ะ
โดย
โอ้เบิ่งๆข้อยสิลองอันมาใส่หน้าแล้วเบิ่งแล้วก็สิอวยหนีจักอีเนาะ
มันจะไปลองดูสมมุติเนาะ
ลองเบิ่งเด้อ
มาเอาสิอ่อนทางนี้บ่เนาะ
อายกล้องบ่เด้
อายได้บ่ทาน่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
หาอยากมืดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพี่ อ
เออื
ม
จื่ออยู่บ่ไผมาหาเจ้านี่
ไว้หานะ
มันไปเรื่อยๆเนาะ
<laughs> เพิ่นอยากอายได้
โอ้เพิ่นฮู้อยู่ซะ
อ่าบ่สามหก
อืม อาย
มึง
แม่นๆ
มาตา มามึงเนาะ
ลองเบิ่งดูว่าท้าทายอดีตเก่า
บ่
<laughs> เอ้าอย่า
นั่งดีๆเด้อ
เป็นหมู่เพื่อน
ว่าเนาะ
นั่งดีๆ
เนาะเคยดิ้นเคยหยังนำกัน
เออหมู่เพื่อนเคยดินเคยหยังนำกัน
นั่งดีๆเด้อ
แม่นบ่ เราเคยดิ้นกับเจ้าบ่
เออ
เนาะ โดย
เดี๋ยวหาไปในลูก
ก็สิปิ้นไปเรื่อยๆเนาะ
เมื่อยแล้วคอเจ้าน่ะ
อืม
โดย
เดี๋ยวมึงแน่ไผน้อมาหานี่น้อ
เป็นจังไดล่ะเนาะ อืม
<laughs> จื่ออยู่บ่บ่ทา
กินนะบ่ข้าวน้ำตอนเช้านี่เนาะ
กินแล้ว
อืมโดยเนาะ
บอกเพิ่นแม่กินแล้ว
กินกับหยังก็ได้บ่บ่ได้ขะดำขะหยังบ่
สมพัก ชื่อสมพักมาเช้า
อื
กินสมพัก
ม
อืมกินได้ทุกอย่างเลยบ่
กินได้ไว้เด้อเนาะเฮาบ่จักคำกะลำ
โอ้เพิ่นกานั่นเนาะ
อืม
อื ม
หรือว่ามือเพิ่นกานั่นตลอดเนาะ
โดย
แม่นแบบเส้นเอ็นเพิ่นเด้
อืมแต่ดูตนแล้วเนาะเฮ้ย
โดยโดย
อันนี้บัดแฮ่งบ่ปากบ่เว้าเลย
เนาะน้องมะนาวยังว่าเนาะ
แม่น
เป็นนั้นยังว่าเว้าอยู่เด้
สาวเต้าเพิ่นบัดเว้าเป็นเดะ
อืม
อันนี้คือเพิ่นบ่เว้าบ่ปากเลยเนาะ
แม่น
โดย
มันบ่คือกันนะว่า
ก็บ่ได้ไปใช่บ่แบบปะไว้อยู่นอนคนเดียวก็บ่ได้ไปทางใดบ่
บ่
โอ
ปะใส่ก็อยู่หั่น
้ เออ
เออ
ไปใส่
เออๆๆ
แต่ก่อนยังว่า
คิดว่าใส่สูทใส่หยังเพิ่นบ่ได้ใส่เนาะ
ได้นำแต่ก่อนยังว่าได้นำได้หยังใช้โฉก็บ่ใช้เทื่อ
เบิ่งนี่แต่ก่อนนี่อาการแต่กี้นี่เนาะเว้าพื้นแต่ข้าจำความได้นี่คล้ายๆเดียวคือน้องเต้าเลยเนาะ
อืม
โดย
เป็นคนเว้าได้เบิดแล้วก็หากแต่ว่าเป็นคนแบบว่าไปตลอดหั้นนะสาวนวล
อื
ไป
แต่ก่อนเพิ่นสิไป
เออคล้ายๆอาการ
ม
บ่นั่นบ่นี่เนาะเป็นรองเป็นงานเนาะ
เดียวกันเลย
โดยไปบัด
แม่น
หรือว่าเชื่อว่าได้ยินเสียงตู้เนาะ
ยินเสียงตู้ใส่ไปทางนั้น
มักม่วนบ่ อืมแบบมักม่วน เว้า
เดี๋ยวนี้ได้ยินอยู่ไสก็ดิบ่ไปเดี๋ยวนี้น่ะ
ความคิดแล้วเนาะ อื
อืม
ม
คำตู้หลังโทรทัศน์อัดหูเมีย
อื
เอ้า
ม
แบบบ่อยากได้ยินเดี๋ยวนี้
มันกระทบกระเทือนบ่เนาะ
แม่นๆ
คำยินเสียงตู้ดังแล้วก็กระวนกระวายเลย
โอ
อัดหูไว้
อืม้
แล้วจะอัดหูมือมันยังยกขึ้นนะมันอัดหูแล้วมันอยากได้ยิน
โดย
เสียงตู้
อื
อื
ม
ม
บ่คือแต่ก่อน
โนโน
เวลาฝนตกนี่มือเพิ่นนั่นสิขังไว้เลย
อืม
ขัง
บ่อยากได้ยินเสียงฝนตกนี่
ฝนตกมันดังดังกะสีตกเนาะ
แม่นๆ
แบบว่าย้านน่ะนะ
อืม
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 ก้มหน้าฉลุงเฉ่งนะย้าน
แต่ย้านอย่างเดียวอันนี้เนาะ
ย้าน
โอ้
ก็คือว่าจังได๋เนาะ
แม่นบ่รู้เรามืดตึ๊บ
อืม
สามกเอ้ยเนาะ
อื
เหตุการณ์แบบแปลกๆอันนี้
ม เป็นคล้ายๆว่าจิตเพิ่นนี่เคยย้านอิหยังมาก่อนเนาะ
แม่นเคยย้านเคยกลัวหยังจักอย่างหั้นนะ
อา แม่น
อืม เพิ่นก็บ่เว้าบ่หยังเนาะจักจั่งใดถ้าว่าเพิ่นเว้าเพิ่นหยังเรายังได้พอได้คุยได้ถามเพิ่น
อืมบ่ปากบ่เว้าเลยเนาะ อืม
แม่น
อืม
แล้วเพิ่นยิ้ม
บ่ปาก
เพิ่นก็ยิ้มอยู่เดะ
บ่บัดนี้
ยิ้มอยู่แต่บ่ปากเนาะ
เออเบิ่งคัก
แม่นยิ้มคนเดียว
ยิ้มก็ยิ้มไปตามเพลงแหละ
บ่
คือจั่งยิ้ม
เออ
อ๋อ
โอ้โดย
บ่อยากยิ้มก็หน้ายุ่งอยู่หั้นแหละ
อื
<laughs>
ม
แต่ก่อนเพิ่น
บ่อยากยิ้มก็ยิ้ม
เว้ามาแหน่กว่าอยากถ่ายรูปงามเด้
ทันได้เป็นหนักกว่านี้นี่ เพิ่นก็ยังแบบอันนั้นอยู่บ่ที่แบบแม่ไปนำเพิ่นไปบ่นำบ่นี่หรือว่ามันยังมา นอนไร่นอนนาก็เฮ็ดแบบลำไร่ลำนานำได้บ่ตอนนั้น
ตอนนั้นนะ
แม่น
ได้อยู่
โอ้
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดนั่นได้อยู่
อื
หรือว่าลำไร่ลำนานำอยู่เนาะ
ม
เฮ็ดอยู่แต่ตอนนั้นนะ
อืม
เกี่ยวข้าวไปนำบัดยังฮ้ายก็จับพวดด้วยแล้วจากไปแล้วตอนนั้นตอนเพิ่นสิเริ่มเด้
อืม ขออนุญาตเด้อเนาะอันแบบว่าอันแบบทั้งพ่อทั้งแม่บ่ได้เคยใช้ความรุนแรงกับน้องเพิ่นจักเทื่อบ่
ตอนเพิ่นสิเริ่มเป็นนะ
แบบว่าแบบอันตบตีเวลาช่วงที่อาการน้องที่เพิ่นขึ้นแบบซี้นะ
แต่แม่นั่นบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อแม่น่ะ
โอ
แต่พ่อนั่นก็ยังบ่รู้
้ อื
อื
ม
ม
อืม
แม่น่ะบ่เคยเฮ็ดแม่น่ะ
มันมีส่วนเด้เนาะสามกเนาะ
บ่ย้านแบบว่าคือแบบว่าช่วงที่แบบว่าอาการน้องเพิ่นเป็นซี้แล้วบางเทื่อแบบคือทางคนรอบข้างย้านควบคุมสติตัวเองบ่ได้หั้นนะ
อืม
แล้วย้านแบบ ลงไม้ลงมือใส่กับเพิ่นบ่หั้นนะบัดนี้มันแฮ่งหนักกว่าเก่าหั้นนะคันเราเจอแบบนั้นนะ
หรือว่าเฮ็ด
แต่ว่าแม่น่ะบ่ได้เคยจักเทื่อแม่น่ะ
อืม
อืม
แต่พ่อเราก็บ่รู้เราบ่เห็นเราก็บ่รู้จัก
อืม
อื
โดยๆ
ม
แต่แม่นี่เฮ็ดบ่ได้แม่น่ะ
<laughs>
แพงลูกเนาะ
โอ้ยเฮ็ดหยังก็ย้านลูกเจ็บเนาะ
โดย
อืม
ก็เฮ็ดบ่ได้ก็ลูก แต่ลูกแต่หลานก็ยังบ่ได้เฮ็ด
โดย
ถือว่าเจ้านี่ได้กับเพิ่นนี่คนเดียวนี่บ่
จักเทื่อ โดย
โอ้ลูกสาวเดียว
ลูกสาวผู้เดียวอ้าวแบบลูกแต่ละคนเด้ซะ
แม่น เป็นลูกสาวผัวคนหนึ่งเนาะ
โอ
โดย
เด้เรามีส้องผัวได้สามก
โอ้ๆซั้นบ
อืม่ อันนี้ก็กับผัวผู้นี้
อ
อื
ื
มโดยๆ
ม
อืม โอ้ถ้าว่าเพิ่นจับดีนี่มีครอบมีครัวได้นี่เนาะ 25ปีนี่
โอ้สร้างครอบสร้างครัวแล้ว
หรือว่าได้ลูกไผลูกเขยแหล้วเนาะ
แม่นแม่น
โดย
โอ้ยแต่กี้เพิ่นบ่ได้ขี้ร้ายเดะเพิ่น
หรือว่าได้อัน หลานได้
เบาบาง
ผู้งาม
หยังได้เนาะ
ได้นี่
แต่หมู่ปานเดียวก็ยังเป็นครอบครัวเบิดอะ
อืม
แม่นแม่น
แม่น อืม
เบาเติบเลย
แต่ว่าบ่จัก
มีครอบมีครัว
แต่ว่าบ่จักความเฮ็ดดอกเฮ็ดได้เด้
แต่ว่า
ว่ะ
อืม
จักคงเฮ็ดได้เนาะ
เอาซะก็มีแต่ว่าเป็นกำลังจิตกำลังใจให้เด้อเนาะอาโต
สิช่วยได้ว่ะ โดย
อืมเป็นกำลัง
โดย
โดย
ใจให้เด้ออีหล่าเด้อ
โดย
เซาไวๆเด้
ให้เซาไวๆเด้
อเนาะ
อ
แม่นเศร้าไวๆ
โดย
<laughs> อืมก็ตาดูโตนเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้เห็นเพิ่นหลายฟ้าหลายปีแค่เพิ่นอาการสิดีขึ้นกว่าเก่าคันบ่เบิ่งในคลิปก็บ่รู้ซ้ำว่าอาการเพิ่นหนัก
แม่นก็บ่เคยเข้ามา
โดย
กว่าเก่าเนาะ
โดย
อื
อื
ม
ม
โดย
อันจั่งใด พี่ง่วงมาพี่เลยเด้อนี่สิกลับบ้านป้าเด้อเด้อนี่เด้อ
สิได้กลับป้าได้แล้วบัดนี้เนาะโดย
บ๊ายบายดูห่ามาบ๊ายบายดู
บ๊ายบายอยู่เนาะ
อาเดียวมาได้ไหมพุ่นน่ะ จะได้เพิ่นสิเมื่อป้าเลยนะคะ
อืมมาดูมาบ๊ายบายดูค่ะอืม
โดย อ่ะกลับปากกันเด้อบัดนี้เด้อ
โดยอ้าวซะจั่งใดก็มีแต่
โดย
โดยโดย
ว่าเป็นกำลังใจให้สู้ๆเด้อเนาะทางแม่เนาะ
คำปากได้ คือน้องเต้าก็ยังว่าใครอยู่
แม่นแม่น
อืม
พอตอบว่าเป็นนี่เป็นหั้น
อื
แม่น
ม
แต่พ่อแม่ก็ยังบ่รู้จักว่าเป็นซัง
อ
อืมโดยโดยื
ม
บ่ตอบบ่ได้เด้เจ็บนี่เจ็บหั้นก็บ่ตอบ
บ่จักเลยเนาะ
บ่จักเลยเนาะ
บ่จัก
โดย
เป็น
อืม
โดยโดย
ไข้เป็นหนาวก็บ่รู้นะบ่จัก
โดย
โดย
เอาจังได๋เฮาบัดนี้เนาะ
ก็สิได้กลับป่าเด้อ
แม่น
แล้วกลับปากกันเด้อแม่เด้อบัดนี้เด
บัดนี้เนาะ โดย
โด้
อเอาสบายด
สบายด
ยโดยอยู่
อยู่ดีมี
ี
ดี
ี
เนาะ
แรง
มีแรงโดย
โดย อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ปะโอ้ไปเบิ่งแล้วก็บ่คิดว่าอาการเพิ่นสิหนักหน่วงทะนวงในปานนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาจั่งใดก็เป็นกำลังจิตกำลังใจให้เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าทางเพิ่นก็ บ่ได้ไปหาหืดหาหมอเนาะ หยุดการรักษามานี่ก็2 ปีแล้วว่าซั่น อาการน้องเพิ่นก็ ถือว่าหนักกว่าเก่าบ่ปากบ่เว้าแฮ่งหนักกว่าน้องมะนาวหลายเท่าเนาะ น้องมะนาวยังว่า มักไปแต่ว่ายัง รู้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องทางสาวมุกดาก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ถ้าว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี